นิทานสร้างเสริมสุขนิสัยเล่มแรกของหนู หนูดีไม่ล้างมือ สอนหนูน้อยให้ล้างมือ รักษาความสะอาดและป้องกันโรคติดต่อในเด็ก บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่หนูดีและเพื่อนๆ กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานที่สนามเด็กเล่น รอคุณพ่อและคุณแม่มารับกลับบ้านหลังเลิกเรียน จ๊อกจ๊อก หนูดีรู้สึกหิวขึ้นมา มุกจึงหยิบขนมปังจากกระเป๋านักเรียนมาแบ่งให้หนูดีกิน โดยหนูดีและมุกลืมไปว่ายังไม่ได้ล้างมือ เมื่อคุณแม่มารับหนูดีกลับบ้าน หนูดีอวดกับคุณแม่ว่า คุณแม่ขา ขนมปังของมุกอร่อยมากเลยค่ะ แม่เห็นหนูดีเนื้อตัวมอมแมมไปหมด จึงถามว่า
หนูดี ล้างมือก่อนกินขนมปังหรือเปล่าคะ
หนูดีไม่ได้ล้างมือค่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะ หนูดีต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง
ในคืนนั้นเอง ขณะที่กำลังเล่นของเล่นอยู่ หนูดีก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา โอ้ย หนูดีปวดท้องจังเลย หนูดีจึงลุกไปเข้าห้องน้ำ และเห็นว่าอึของตนเองเปลี่ยนไป หนูดีรีบเดินไปบอกคุณแม่ด้วยความตกใจ คุณแม่ขา หนูดีอึเป็นน้ำค่ะ
ปวดท้องไหมคะ หนูดีอยากอ้วกด้วยหรือเปล่า
คุณแม่ถามหนูดีด้วยความเป็นห่วง ปวดท้องนิดหน่อยค่ะ แต่หนูดีไม่อยากอ้วก
เดี๋ยวแม่ชงน้ำเกลือแร่ให้หนูดีดื่มนะ แล้วคืนนี้มานอนกับคุณแม่
เช้าวันรุ่งขึ้น หนูดีรู้สึกดีขึ้นมาก ไม่มีอาการปวดท้องเหมือนเมื่อคืนแล้ว หลังจากกินข้าวต้มที่คุณแม่ทำไว้ให้ หนูดีจึงไปเล่นของเล่นอย่างมีความสุข คุณแม่เดินมาเล่นกับหนูดีและถามขึ้นว่า
หนูดีรู้ไหมคะ ทำไมเมื่อคืนนี้หนูดีจึงท้องเสีย เพราะหนูดีไม่ได้ล้างมือก่อนกินขนมปัง เชื้อโรคตัวร้ายที่อยู่ตามมือจึงติดไปกับขนมปังแล้วลงไปในท้องของหนูดี ต่อไปนี้ก่อนกินอาหารทุกครั้ง หนูดีต้องล้างมือให้สะอาด เพื่อกำจัดเชื้อโรคตัวร้ายด้วยนะคะ
ล้างมือให้สะอาดด้วยเจ็ดขั้นตอน หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ เจ็ด ถูรอบข้อมือ เย็นวันนั้นอากาศแจ่มใส คุณพ่อชวนหนูดีไปปลูกต้นไม้ด้วยกันที่สวนข้างบ้าน หนูดีลงมือปลูกต้นไม้ด้วยตนเองอย่างสนุกสนาน จนเนื้อตัวมอมแมมไปหมด เมื่อคุณแม่ทำกับข้าวเสร็จจึงเดินมาตามคุณพ่อและหนูดีมากินข้าวด้วยกัน
เมื่อมือเลอะเปรอะดินก่อนกินข้าวเราต้องทำยังไงคะหนูดี
ต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ หนูดีจึงพาคุณพ่อไปล้างมือตามที่คุณแม่สอน ล้างมือให้ครบเจ็ดขั้นตอน มือของเราจะสะอาดห่างไกลเชื้อโรคตัวร้าย ก่อนกินข้าวต้องล้างมือด้วยนะครับ ฝันดีครับ